ใกล้ละใกล้ถึงตลาดของสดละ
เดี๋ยวถ้าโดนJuJu On Tour โดนกระทืบก็มาเอาด้วย
เนี่ย วิจารณ์เยอะโดนกระทืบป่าวะเนี่ย
หางแข็ง
โอ้ ปลากระพง โอ้ยกุ้งเบอร์นี้380เนี่ย กุ้งเบอร์นี้380บ้านเรา300เอง
นี่38เลยเหรอ
นี่ดูกุ้งเบอร์นี้ ที่บ้านผม300เองเบอร์นี้ ราคานี้หนักกว่าอีก420โอ้โห โหหมึก300ไปแล้ว โอ้ยหอยหวานเขาถูกเว้ยหอยหวาน160 170 200ไม่หอยหวานก็ราคาปกติ
ไซส์50 80
หอยแครงก็ราคาไม่แพงหอยหวานก็ราคาปกติ โอ้หอยแครงโล200เย็ดเข้ ดูปูทะเลดูปูทะเลกัน เขาบอกดูปูทะเลกัน มา
เชียร์ไซไหนดีคะสดๆเป็นๆเลยค่ะพี่
5 ตัว6 ตัวปูจิ๋วอ่ะ ปูเนื้อปูไข่ ปูเนื้อหมดเลย ตัวละขีดหรือเปล่า
เฉียว
โอ้
นี่ใครไม่รู้จักหอยคางนู่นไงหอยคาง
โน่นครับหอยคาง3 โล 200หอยคาง
ไซไหนดีคะ 450เลยค่ะ
สวัสดีน้องแป้นสวัสดีเอ็ก
ก่อนได้ค่ะ ปูเนื้อปูไข่ค่ะพี่ดูก่อนได้นะคะ
ไข่ปูไข่
มันไม่ไข่เลยปู
โอกระเทย
โอ้ยปลากระพงโลตัวละ220
ตกประมาณ
โล
โลขีด
ประมาณไซส์โล
วัน
โอ้ยปลากระพงแพงมากที่นี่
หอยหอยหอยชี่เลย
ปลากระพงปลากระพงปลากระพง
เป็นน้ำใจเล่ป่าด้วย
ปลากระ นี่ปลากระพงที่ร้านผมขายตัวละโลโลกว่าโล120เอง แม่งแพงปลากระพงที่นี่แพงมัน2 เท่าอ่ะ
กุ้งจะแล้วสามยี่จ้าถูกใจ
เนี่ยดูขนาดปลาเป็นแค่150ปลาเป็นแค่150เนี่ยเดียว
ไม่เอากุ้งแน่เลย
โหแต่ปลาพงที่นี่แพงมาก ปลาพงที่นี่แพงมาก
เขาจัดน่ารักเลย ปลาสำลีญี่ปุ่น
สวัสดีป้อง
แต่ปลาหมึกเขาเนี่ยสด
ปลาหมึกที่นี่สดมากปลาหมึกที่นี่แจ๋วอะ
ปลาหมึก หอยเชลล์แกะแล้ว
หอยเชลล์หอยเชลล์ก็ราคาปกติ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ที่ถูกใจคือปลาหมึกที่เนี่ย
แค่จะไม่ลอกหนังเลย กุ้งไม่เอานะ
เอาครกหนึ่งลูก <laughs> พี่ทิพย์บอกเอาครกหนึ่งลูก
ขายเป็นตัวน้ำหนักจริงๆวัน
โอ้ ย ปลากะพงตัว220
ประมาณโลหมายถึงว่าโล220
หมายถึงโล220แพงมาก
หอยคางโล50 บาท
หอยคาง50 บาท
หอยคางมี ทำไมถูกกว่าข้างนอก
หมดแล้วนี่ก็เป็นท่าเรือ พีคเลยก็คือกลางซอย
น่าดูดิ เราก็ตกใจว่าทำไม
ช้างดูดิเหี้ย ปลาแม่งตัวละ220เหี้ยพูดคุยเสียงดังไม่ได้พ่อค้าล่อเอา สวัสดีน้องหนิง
เขาขายกันบนพื้นอย่างนี้เลย
ตัว180
หอยแล้ว
หอยนางรมก็โอเคอยู่ถุงละ100ที่นี่ปลาหมึกโอเคเลยแต่ปูไม่โอเคนะครับปูที่นี่
คือความสดโอเคแต่ราคา
ปูที่นี่ราคาถูกแต่คุณภาพไม่โอเคเห็นมันต้มแล้วแกะละ โอ้ยหอยปกติแล้วโล400หอยเชลล์ แกะเนื้อแล้วโล400โอเคอยู่
หมึกนอกนะหมึกไข่
ไม่หมึกเนี่ยแหละ หมึกเรือ
สดมากเลย
นะ โอ้ยปลาพงตัวละ 4-5 ขีดตัวละ200แม่งที่บ้านผมมา 4-5 ขีดก็โลละ100ก็40-50 บาทเอง
โอเคอยู่นะ
หรืออาจจะแพงแค่วันนี้วันเดียวหรือเปล่า อ๋อที่ไหนถูกกว่าเหรอปลากะพงตลาดมหาชัยถูกกว่า ปูทะเลปูดำที่นี่ถูกกว่าแต่คุณภาพใช้ไม่ได้ ผมบอกให้เลย โอ้ยแต่อันนี้ไม่พออุ้ย อันนี้โลละ700เห็นว่าปลาอินทรีอะ ที่บ้านแม่งโลไม่ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยแม่งตกไม่กี่ตังค์เอง ปลาอินทรีเนี่ย400เองที่บ้านโลอะ ปลาอินทรีอะเกษตรกุ้งเกษตรที่นี่ราคาแพงกว่าที่นู่นประมาณ30 บาทบางเจ้าแพงเป็นร้อยเลย นี่ปูกล่อง ปูม้ากล่อง ก็คือปูม้าฟิต ดูหมึกดูหมึกนะครับดูหมึกดูหมึก หมึกหนวดหงิกใช่ หมึกที่นี่แม่งคนเกลือคนน้ำยาแน่เลยหนวดหงิกเลย นี่ปูไข่ปูจิ๋ว ดูไหมดูไหมปูจิ๋ว
จะจับเหรอ
ฮะ
จับเหรอ
ไม่ลองซื้อกลับไปดูไหม
ไม่เอา พ่อวินไปไหนแล้วล่ะ
ปูม้าเป็น720ดูโล380นะครับ เป็นปูฟิตปูกล่องเห็นปะเห็นกล่องด้านหลังไหม
ความแตกต่างนะคะ
กุ้งเป็นๆนู่นเลย400ราคาโอเคอยู่400เนี่ยกุ้งเป็นๆเนี่ย
แต่จริงน่ารัก
ราคาประมาณนี้พอรับได้ แต่นี่เนี่ย ไซส์ไม่ถึง30ตัวโล ราคา420
หมึกสีเงี้ยสด
อืม หมึก หมึกสีอย่างเงี้ยสดดีครับ หมึก เนี่ยหมึกสีอย่างเงี้ย ขาว ขาวขาวหน่อย สดอย่างเงี้ยเรียกหมึกสด เนี่ยหนวดเห็นไหมครับหนวดมันไม่หยิกเลยเห็นปะ เห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ยของแท้ เนี่ยดูเห็นปะ หนวดมันไม่หยิกเลยเห็นปะหนวดมันทิ้งตรง หนวดมันทิ้งตรงอ่ะมันไม่หยิกอ่ะ หมึกบ้าอะไรก็มาบางร้านหมึกบ้าอะไรหนวดแม่งหยิกเลยอ่ะ อ๋อโทษนะ โหนี่380ที่มันถูกเพราะว่ามันเป็นกุ้งไข่ไง กุ้งไข่นอก คนเขาไม่ค่อยใช้
โอ้มันใช้ไซส์
เขาไม่ค่อยใช้ไง
ตกไซส์ร้านอาหาร
เป็นไซส์พวกหมูกระทะใช้ไง ก็ หมดแล้วตลาด ของทะเลก็มีอยู่โซนหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เขาทำแบบชาวบ้านแกะไข่ให้ดู
นะ แงะไข่ให้ดู แงะแน่นอน
นี่คือชาวบ้านมาขาย
นี่เห็นไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง นี่ไงปูกล่อง
มาแล้วปูกล่องเห็นเปล่า
ปูกล่องที่มันราคาถูก
ใครบอกที่นี่แม่งถูกเหรอปูนั่นไงครับแหล่งที่มา ของความถูก ซึ่งมันเป็นปูฟิต
ปูนำเข้า
มันเป็นปูนำเข้าปูจากต่างประเทศ รู้ยังว่าทำไมปูม้าที่นู่นถูก ถ้าปูม้าที่เนี่ยของจริงอ่ะราคา700กว่านั่นไง
ยก
ไอ้ที่300ไอ้ที่300 300กว่านั่นก็
ปูไซ
รู้เรื่อง
ส้มตำ10น้ำถูกเขาเลี้ยงมันอย่างนี้ไงแทะหอยบ้านเรา
นี่ไงแคะมาเลยหอย
นี่หอยดึงตัด
น้องบอกยังไม่ได้เตาะเลยนี่
หอยก็สวยสด
หอยนางรม
ตัวอยู่
ปูแป้น มองแล้วกินไม่ได้เลยปูงั้นนะ
คนเคยกินของดี
สำหรับผมปูแป้นต้องกินเป็นอย่างเดียว
เชื่อไปฝากแม่
ไม่เป็นเราไม่กิน
เชื่อไปฝากแม่
คก <laughs> เรียบร้อยในตลาด
มีทางออก
ที่เราเพิ่งเดินมาตรงนี้ใช่ปะ อ่ะ เมื่อกี้เดินพาไปดูตลาดสดละ มีใครมีคำถามไหม
มันตอบแน่เนอะ
มีใครมีคำถามปะ
บอกผมบอกว่าผม ขายเป็นกองขายเป็นตัวมันจะถูกจริงเทคนิคของแม่ค้าไง
อะไร อะไรที่มันขายเป็นกองอะนะขายเป็นกองขายเป็นตัวเรามองดูว่ามันถูกจริงๆไม่ถูกหรอก
เฉลี่ยแล้ว
ลองกลับไปชั่งกิโลเลยโอ้โหราคาแม่งแพงมาก เมื่อกี้เหมือนกับว่าปลากระพงตัวโลละ220เลยอะ ปลาเป็นแม่งโลละ150อะคิดดูดิ เอาใส่ออกซิเจนเมื่อกี้เนี่ย ปลาตายแม่งตัว220ไอ้เหี้ยเค
ปลาเป็นเหงือกมันสีชมพูปลาตามเหงือกสีแดงเขาเลยเลือกสีแดงไม่เลือกสีชมพู
โอ้โหฮะ แต่ปลาให้นี่ แตกต่างอะไรอย่างวะ เกล็ดแม่งขาว
ใช่ ใช่
ปลาตัวแม่งขาวมันไม่ใช่มันตัวมันไม่เป็นสีทองเลยอ่ะ
ปลาที่มหาชัยมันเลี้ยงบ่อมันไม่ได้เลี้ยงกระชังไม่ใช่เลี้ยงแบบ
ปลาให้นี่มันคงเลี้ยงกระชังอ่ะเกล็ดแม่งขาวหมดเลย
ถ้าซื้อปลาเป็นแล้วไม่จำเป็นต้องไปดูเหงือกแล้วนะ เพราะมันหมดคำกังขาแล้วว่าสดหรือไม่สดลูกค้าบางคนแหกเหงือกอีก
ในทีวีเขาสอนไว้ ซื้อปลาต้องตาอะไรนะตาใสเหงือกแดง แต่เขาไม่ได้บอกไงว่า
ไม่ต้องไปแหก
ถ้าปลาเป็นแล้วไม่ต้องแหกดูเหงือก
อันนั้นคือสุดยอดแล้ว
แม่งลูกค้าแม่ง ฉลาดหรือเปล่าไม่รู้สงสัยคงฉลาดเยอะไปหน่อยอ่ะ ดูทีวีเยอะไปหน่อยอ่ะ ปลาเป็นแม่งไปแหกเหงือกไอ้เหี้ยแหกดูเหี้ยอะไรวะ
เหงือกมันสีไม่เหมือนกันนะเหงือกแดงเหงือก
เดี๋ยวนะแค่นี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่